นี่ลิปดาข้างหน้าปากทางก็จะเห็นมีของขายเยอะแยะเลยนะครับพวก อ่ามีทั้งโอ้โหเสื้อผ้านะครับ ของไหว้ต่างๆนี่มีมะม่วงด้วย
ของด้วย
นี่มีสังฆทานนี่ที่เยอะเลยที่สุดก็ไข่ต้ม มีไข่ต้ม ขายเยอะเลยเพราะว่าเอาไปไหว้พระครับเอาไปไหว้หลวงพ่อโสธรครับ
อร่อยดีนะ
เอ๊ พลอยรู้สาเหตุไหมว่าทำไมเขาถึงต้องใช้ อ่าไข่ต้มมาพลอย หรือว่าก่อนหน้านี้เขาชอบกินเนาะ เอออันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเออใครเป็นคนที่คิดค้นว่าต้องใช้ไข่ต้มในการไหว้พระเพื่อมาแก้บน เออลิปดาหนูรู้ไหม ว่าทำไมเขาถึงต้องใช้ไข่ต้มมาลูก
หนูรู้
อ่ะมันเพราะอะไรอะลูก
เพราะว่า มันเป็นของที่ไหว้ได้
หรอแล้วเป็นไงมั่งแล้วแล้วอะไรอีกอะลูก
ต้องขอย ไหว้ก่อนแล้วก็กินได้
อ๋อเรากลับมากินได้ด้วยโอ้ลิปดามีเหตุผลนะลูกเพราะว่าโอเคผมว่าข้อเพราะว่าข้อเนี้ยน่าน่าคิดนะ โอเคงั้นเราไปต่อ พ่อต้องหาที่จอดวันนี้อากาศดีมากเลยอะลิปดาเนาะ
อากาศเย็นด้วยเหมือนไม่ต้องเปิดแอร์ด้วยไม่ต้องด้วย
อากาศเป็นไงบ้างครับ รอวันนี้ฝนตกมาตอนเช้าใช่ไหมแต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว
ฝนตกเลยตอนนั้น่
ใช
ฝนตกหัวทิ่ม
ไม่มีแดดเลยนะลูกเนาะ
ใช่
นี่เราเราก็หาที่จอดเนี่ยเราเจอแล้วเราถึงวัดแล้ว
ฟรี เราจอดตรงนี้เหรอ
เอ๊ ไม่ไม่ใช่ครับที่เราจะจอดมันเป็นลานจอดรถอ่ะ
เออ
อ่าเดี๋ยวไว้เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพ่อหาที่จอดก่อน
พ่อ
เอ๊ะจริงๆจอดในนี้ก็ได้นะแต่เดินไกลหน่อยนะ
พ่อพ่อสมพร
วัดอะไรนะลูกอ่าวันนี้
พ่อสมทอย
หลวงพ่อโสธรนะพูด
หลวงพ่อสมทอย
อืม เอาให้ถูกนี่ไงที่เราจอดมีตลาดด้วยตรงเนี้ยนี่ตรงนี้มีตลาดขายของ
หลวงพ่อสมทอย
โสธรหลวงพ่อโสธรอ่ะหลวงพ่ออะไรลูกพูดใหม่
หลวงพ่อสมทร หลวงพ่อสมทร
แม่พลอยสอนลูกพูดสิ
โส
โสพ่อสมทร
โส
โส
ทอน
พร
ทอนทอทหาร
ทรนะฮะ
อ๋อตรงนี้มีที่จอดตรงนี้มีที่จอดในร่มด้วยเอาเรามาดูที่มีที่จอดให้เราไหม มาดูกัน โอเค
พ่อยังไม่ถึงไปไหว้พระ
ว่างพอดีเลย โอเคว่างพอดีเลยได้ที่จอดพอดีเลย โอเค
ช่วยหยิบจิบ
อ่าเย้ถึงแล้วค่ะ
โอเค เอาถึงแล้วรีบดาเดี๋ยวเราลงไปไหว้พระกันนะ
โอเคบาย บ๊ายบายจบแล้ว ลิปดาจอมแก่น
มันเป็นมะพร้าว
นี่ลิปดา
มันเป็นมะพร้าว
เออ นี่เราก็ เราเตรียมไข่มาเองนะนี่ยายแอนต้มมาให้อย่างดีเลย เราไข่ต้มไปไหว้พระกันลูก เออ
พูดเจอที่โทรเด็กไปด้วย
อืมไข่ต้ม นี่มาถึงก็ซื้อวุ้นก่อนเลยลิปดาระวังรถนะลูกเนี่ยวุ้น
อืม
หนูว่าสีอะไรบ้างนะลูก
เอาสิ
ไปลูกได้เดี๋ยวค่อยกินนะไม่เดินกินนะ
ไปไปเดินไปกับแม่ไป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  นี่พอ ข้างในลิปดาข้างในก็มีตลาดด้วยนะลูกของขายเยอะแยะเลย แม่ลืมอะไรไว้ในรถปะครับ
แล้วเดินด้านนี้เลยจ้ะ
มีปะลูก
อะไร
ลืมอะไรไว้ที่รถปะ นี่ดูของขายเยอะแยะเลยแม่มีตลาด
ไปทางไหนอ่ะ
นี่เดินทะลุไปออกไปข้างหน้า นี่ออกทางนี้ก็ได้
ขนมขายเต็มเลยนะ ปลาทูเค็มทอดกินกัน
แมว
อืม
เพื่อนหนู
อ๋อแม่ตรงนี้เขามีอะไรข้างในก็มีตลาด นี่เราไปทางนู้น ขวา นี่เราไปขวามือตรงนี้ พลอยทางนี้ เราต้องข้ามไปทางนู้น ระวังรถนะลูก นี่ลิดาเราเข้ามาไหว้ตรงนี้โอ้แม่เดี๋ยวนี้เขาติดแอร์หมดแล้วอะ ตอนที่เรามารอบนั้นยังไม่ติดแอร์เลย ไปลูกอ่า อ่าเดินเข้าไป อ่าเราไปหาที่นั่งไหว้ก่อนนะเนี่ย นี่ดูเดี๋ยวคนเขามาไหว้กันเนี่ย อืม นี่ตรงนี้ก็ได้แม่ว่างๆเนี่ย
อาหารข้าวหวานเครื่องดื่มมาถวายขอพรหรือแก้บนแก่หลวงพ่อโสธร ให้นำไปวางไว้ที่ชั้นในรถสแตนเลสทางวัด
นี่ลิปดาเราไข่ต้มมาไหว้แล้วเอาไว้แล้วทำก็ได้หนูว่ายกมือไหว้ก่อน อ่าเดี๋ยวหนู ทำมาดิอ่าหนูยกมือไหว้
นี่เราเด็ก
อ่าเอาไว้ไว้ในนี้ก่อนก็ได้ลูกไม่เป็นไรหนูยกมือไหว้ว่าหนู นำไข่ต้มมาถวายหลวงพ่อโสธรนะครับ นะ ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะบอกสิ เดี๋ยวเราไปสวดมนต์ตรงนู้นกันอีกทีนึงนะลูกนะ ไอ้เรื่อง ยกมือไหว้ก่อน ครับโอเค
อยากกินไข่ร้อยเลย
อ่าเดี๋ยวไว้มากินได้ลูกโอเคปะไปซื้อดอกไม้มาไหว้พระกันปะ
พ่อแม่พี่น้องที่นำไข่ต้มผลไม้เครื่องดื่มและอาหารคาวหวานทุกชนิด
ไป อืม
ขอพรและแก้บนแก่หลวงพ่อโสธรให้นำมาวางที่ชั้นในรถสแตนเลสด้วยนะครับทางวัดไม่อนุญาตให้นำไปวางณห้องโถงใหญ่แล้วเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับลูก ลิปดางั้นเดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อโสธรกันนะไปเดี๋ยวหนูเข้าไปไหว้ไปไปหาที่นั่งไปกับแม่ไปไปดูที่นั่งไปพาลูกไปนั่งรอถอดรองเท้าก่อนนะ
บอกได้ถูกตรงก็ถือว่าท่านเป็นเจ้าของนะครับ มีผู้มีน้ำใจนาก็เก็บมามอบให้นะครับก็คงจะ
ไปเดี๋ยวเข้าไปแม่ไปหาที่นั่งหาที่ไม่ค่อยมีคนก็ได้
อะไรก็ไม่รู้แหละ
นี่แม่แม่แม่นี่ โอเค นั่งเลยยกมือไหว้นะแม่ แม่พูดแล้วหนูพูดตามแม่นะ
ถือไว้ดิลูก
อ่านี่คาถาคาถาบูชา เอาว่า
อ่ะลิปดาพนมไว้ พนมไว้ อ่ะนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อ่ะหนูเอาดอกไม้ไปวาง
อ๋อธูปเทียนเขาไม่ให้จุดเขาให้วางไว้ตรงนี้เลย
อ่ะดอกไม้อ่ะธูปเทียนวางไว้
ว่าไงครับ
วางนี่เลย
แต่แกะทองไว้นะเอาไว้ปิด
อ่ะทองอยู่นี่อ่ะมาไปปิดทองข้างในกันค่ะหลวงพ่อโสธรอยู่ข้างในอุ้ยมีเสือด้วย
อ่าอันนี้เสร็จแล้วโอเคไป เราไปไหว้ข้างในกัน
ได้ไหม ขึ้นไปไม่ได้ลูก
อ่าหนูปิดทองเลยลูก
อ่ะลิปดาปิดเป็นไหม
ได้ไปอยู่นะ
อ่าปิดกันแล้วก็ปิด
อ่ะปิดพระก่อน เดี๋ยวแม่เปิดให้ก่อน อ้าว อ้าวลิปดาเอาวางทำเป็นใช่ป่ะ
อ่ะหนูแปะ
จับคว่ำอย่างนี้นะ
อ่ะปิดดิอ่ะ
นี่จับอย่างนี้ เอาคว่ำไปทั้งกระดาษเลยแล้วก็เอามือลูบๆ
<coughs> โอเคปิด
เออแม่ช่วยอ่ะแล้วเอามือลูบเลยลูก
เออเอาเปิดออกมา
อืม ได้ยัง อ่าได้แล้ว
ติดแล้วมั้งเอาออกมา
เอาเอากระดาษออกอ้าวเห็นไหมทองติดไปแล้ว
โอเคติดแล้วเก่งมากลูกแปะหัวตัวเองมั้งยัง แม่
ไม่มี
อ่าแตะหัวตัวเองได้ได้ ติดหัวตัวเองด้วยนิดนึง อ่าติดหัวตัวเอง อ่านมาให้พ่อดูหน่อยโอเคติดอ่ะติดเลยโอเคติดหัวตัวเองแล้ว
ไม่มี
โอเค
จะเอาอะไรใหญ่ๆเอาอันใหญ่ๆจริง
ไปไป ต้องแปะพระก่อนสิ
แปะพระไป
เอ๊บ <laughs> ไอ้ว่าดูหน่อย ก็แปะพระนี่แปะหัวตัวเองเต็มเต็ม <laughs> ไป
อ้าวไหว้
ไปแปะองค์อื่นด้วยปะ
ลองดูได้ไหม
อ่ะ
ได้เดี๋ยวพ่อให้ดูเดี๋ยวพ่อให้ดูเดี๋ยวพ่อให้ดูเดี๋ยว
อ่ะไหว้ก่อนลูกสาธุ
ไว้ก่อน
อ่ะไม่ดึงแล้วไม่ดึงแล้วลิดาไม่ดึงแล้วลิดา
ไป
เอาวางที่เดิม อ่ะ
มาพ่อถ่ายให้ดูอยากเห็นนะพ่อถ่ายให้ดูมาหันมา หนึ่งสองสาม อืม
อ่า
เนี่ย อ่า อ่าแปะหมดยัง อ่าไปทยอยแปะองค์อื่นแปะรีบได้อยากแปะองค์ไหนอีกอ่าอยากแปะอยากแปะกิเลนอันนี้กิเลน อันนี้คือกิเลนใช่ไหมแม่ตัวนี้กิเลนปะ
เลน
เอาลูกอะ
เอาดาแปะเลย
จับตรงนี้ดิ
แล้วก็แปะแล้วก็แปะเหมือนเดิมแปะตรงไหนดี ตรงท้องเลยนะโอเคแปะ อืมรูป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  โอเค อ่าเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ไปอ่ะ
อ่ะ อ่ะเสี่ยงเซียมซีไหมลูก
มานั่งนี้
อ่ะหนูทำทำอย่างเขายกมือสวดมนต์ก่อนยกมือไหว้ก่อน
สาธุสาธุ
เข้าไปใส่บูชาด้วยดอกไม้พวงมาลัยใช่ไหม
โอ้อ่ะ เนี่ย ค่อยๆขยับให้มันหล่นมาอันเดียวนะ
มีขายไหมครับโบสถ ดอกไม้พวงมาลัย ไม่ต้องรับเข้ามาที่นี่ไปซื้อที่พระโบสถนะครับพวงมาลัยดอกไม้มีจำหน่ายที่นั่น
มาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
นำเข้าไป บูชาไปเช่าบูชาไปพระโบสถได้เลยนะครับ พระโบสถอยู่ไม่ไกลครับ อยู่ทางด้านหน้าพระมหา
อ่าอ่าโอเค
เบอร์อะไรเบอร์แปด
ออกประตูด้านหน้า
เบอร์อะไรหนูดูดิให้ลิปดาดูเองลูกเลขอะไรลูกเลขอะไรลูก
หนูไม่ชอบเบอร์หนูไม่ชอบเบอร์แปด
เลขอะไรลูก
เลขอะไรเลขแปดนะคะ
เลขแปด
อ่า
ไม่ชอบเบอร์แปด
อ่า อะไรนะลูก
ไม่ชอบเบอร์นี้เนี่ย
ไม่เลือกเองไม่ได้ลูก มันเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเราเลือกเองไม่ได้แต่แม่ลองมั่งแม่ลองมั่ง
แม่ลองมั่ง
แต่แม่ลองมั่งนะ
อ่าแม่ลองแม่พลอยลองมั่ง
ยังจะได้กราบบูชาหลวงพ่อเกสร
โอ้จะได้ไหมเอามาดูกัน
หรือที่ท่านทั้งหลายเรียก
อ่าจะได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน
ท่านว่าพระหมอ
จะจะเลือกเองจะเลือกเลขเองไม่เสี่ยงเซียมซี จะเอาเลขที่ตัวเองชอบ เด็ก
ไปกราบพระพุทธรูป
เด็กน้อยเอ้ยแม่พลอยได้เลขอะไรแม่พลอย
หลายๆ
วันเกิดแม่เลย
แม่พลอยได้เลขอะไร
เบอร์สิบอ่ะให้พ่อลุยมั่งพ่อลุยมั่งสิ
เบอร์สิบ เบอร์สิบนะอ่าถ่ายพ่อลุยด้วย
อ่าอ่าถือให้พ่อลุย
ว่าได้เบอร์นี้แหละเบอร์ห้า
อ่าเบอร์ห้าอ่าโอเค
อยากให้ว่าได้เบอร์ห้า
อ่าดูซิเบอร์อะไรลูก พ่อได้เบอร์สิบเจ็ดยังไง
เบอร์
ลิปดาได้เบอร์แปด
แปดสิบแล้วอะไรอีก
แล้วก็สิบเจ็ดครับ
เจ็ดอ่ะลิปดาหยอดตู้ไหมลูก
นะ
อ่าลิปดาเรามาอ่านกัน
เลย
เอาอยากขออ่าน
อ่ะไป
แล้วก็เอาอ่านของใครก่อนแล้วอ่านของลิปดาก่อน
แม่ก็ไม่ดีแม่ก็ไม่ดีเลยมันเป็นการเสี่ยงดวงเฉยๆลูกมันอ่ะ
เป็นการเสี่ยงดวงนะเราไปเก็บ
หนูไม่ดีด้วยหนูไม่ดีด้วย
ฟัง มัน ลิปดาฟังนะเราไม่มีใครรู้อนาคตหรอกลูกว่ามันจะจริงไม่จริง
อืม
ผมไม่ดีด้วย
มันก็เป็น มันก็เป็นความเชื่อของเราอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง
ไม่โอเคเลยดวงไม่ดีโอ้งุนงิดงุนงิดไม่เอาไม่ปีนลิปดามานี่พ่อจะเล่าให้ฟังแม่พลอย
ป่าไป
นี่ลิปดาพ่อจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ลิปดารู้ไหมมานั่งกับพ่อก่อน ทำไมพ่อถึงถึงต้องพาหนูมาไหว้หลวงพ่อโสธรรู้ไหมลูก เพราะว่าพ่ออ่ะตอนย้อนไปตอนที่พ่อยังไม่มีหนูอ่ะพ่อก็แบบอยากมีลูกมากนะแม่พลอยเนาะ
อืม
อยากมีลูกทำไงก็แบบไม่มีลูกสักทีพ่อก็เลยมาไหว้พระแล้วพ่อก็แอบขอพรโดยที่ไม่บอกแม่พลอยพ่อแอบบอกหลวงพ่อโสธรว่าอะไรรู้ไหม ว่า ผมขอให้ผมมีลูกชายด้วยนะครับผมอยากมีลูกมากเลยนะถ้าผมมีลูกผมจะเอาไข่ต้มมาถวายร้อยฟองลิปดาเชื่อไหมว่า ผ่านไปไม่นานอ่ะแม่พลอยท้องเลยว่ามีลิปดาเลยลูก ลิปดาลิปดาพอท้องปุ๊บว่ามีหนูพ่อก็พาหลังจากนั้นอ่ะพ่อก็พาหนูมาไหว้ที่เนี่ยเรื่อยๆ
ฟังแล้ว
แล้วเขาก็บอกกันคนแก่เขาก็พูดกันว่าเนี่ยนะลูกใครขอลูกหลวงพ่อโสธรนะลูกจะซนอันนี้พ่อก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าจะซนจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โซนเลยเนาะ
ลิปดาว่าซนไหม
ลิปดา
ลิปลิปว่าลูกลิปว่าลิปซนไหม เออไม่ซนเนาะพ่อก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก ซนไหม เอาบอย <laughs> โอเคไป
ไปไปกัน
แม่แม่ว่าลูกซนไหมเนี่ยดูเดี๋ยวไม่ซนเลย <laughs> โอเคก็วันนี้ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแม่พลอยก็ลิปดาเราลองไปเดินเล่นดูรอบๆกันไหม โอเคนี่รอบๆครับ โอ้ลิปดากับแม่พลอยกำลังนับพระว่ามีกี่องค์
ถวายขอพรหรือแก้บนแก่หลวงพ่อโสธร จึงนำไปวางไว้ที่ชั้นครัวสแตนเลส
กี่องค์ลิปดามีทั้งหมดกี่องค์
ทั้งหมดมีแปดสิบนะคะ
ลิปดามีกี่องค์ครับ
มีเท่าไหร่ลูกเมื่อกี้เรานับถึงเลขเท่าไหร่แปดเท่าไหร่
แปด
แปดสิบ
แปดสิบโอเคงั้นเรากลับละงั้นงั้นเราไปเอาไข่ต้มแล้วเราก็กลับกันดีกว่าเนาะเราเสร็จแล้วเราไหว้พระเสร็จแล้ว
ไปหิวแล้วไปเอาไข่ต้ม
อ่าเดี๋ยวเราไปรับไข่กลับลิปดาจำได้ไหมของเราอันไหนไข่เราอะ
จาน
นำมาวางที่ชั้น
ไข่เราอันไหน
จำได้ไหมลูก
ครัวสแตนเลสด้วยนะครับ ทางวัดไม่อนุญาตให้นำไปวางในห้องโถงใหญ่แล้ว
เอาไปไปรับ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัด ขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วย ขอบคุณครับ
ลิปดาไข่เราอันไหนจำได้ไหมลูกเอออันนั้นที่มีอะไรนะอ๋อหนูมีตัว Skibidi Toilet อยู่ใช่ไหมเลยจำได้ โอเคไปเดี๋ยวพ่อถือให้ อันนี้ไปให้แม่หน่อย
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแกะกินเดี๋ยวไปแกะกิน
ไม่มีน้ำปลาไม่มีซีอิ๊ว
ขอลองกินได้ไหม
อ่ะเดี๋ยว
โอเคไปเราไปกัน
เดี๋ยวไปเอาน้ำ ซื้อก็จดไปตอนนี้
โอเค
ลิปดาระวังรถ
ลิปดา ลิปดากับแม่พลอยลิปดาเรากลับแล้วเนาะเราเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
นี่ดูของเล่นก่อนเลยอย่างแรก เอาไหม
เอาไหมเอาสาหร่ายไปกินเล่นไหม
สามอย่างร้อย
เอาเอา
ลิปดานี้มันหวานนะ
อันนี้
เยลลี่นี้ก็อร่อยนะเนี่ยเยลลี่หนอนเนี่ย ไป
ไปลูกอ่ะ
โอเคลองดู
รู้สึกแสบตัวมาก
น้ำลำไยไหม อยากกินไหม เดี๋ยวพ่อจะเอาของไปไว้ที่รถก่อนนะหนักมือ
ก็เดี๋ยวกลับไป
อ่าๆโอเค
ลิปดาจอมแก่น